สวัสดีนะคะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ Monse da Fae แล้วนะคะ วันนี้มาอยู่กันในครัวของมะลิเช่นเคยนะคะ เหมือนใน EP ที่แล้วนั่นเองนะคะ ที่มะลิได้ทำเอาไว้ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการนะคะ มาลองดูนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะ เช่นเคยค่ะทุกคน อาหารที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าเราเคยกินมาก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูนี้เลยค่ะ โปเก้นะคะ ทุกคนเป็นอาหารฮาวายผสมกับญี่ปุ่นนะคะ หลักๆแล้วก็จะมีแค่ตัวแซลมอนนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนว่ามี ingredients อะไรกันบ้างนะคะ มีวัตถุดิบอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลักๆเลยนะคะวัตถุดิบกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวแซลมอนนี้นะคะ แซลมอนนี้หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะมะลิจะหั่นเป็นลักษณะเล็กๆอย่างนี้นะคะ ตามใจคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะชอบลักษณะแบบไหนแล้วก็จะหั่นแบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ต้นหอมซอยค่ะทุกคน แล้วก็มีสาหร่ายนะคะสาหร่ายแผ่น นะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เป็นเกลือฮิมาลายันนะคะ แล้วก็มี อันนี้น้ำมันงานะคะทุกคน แล้วก็มี มายองเนสแบบ chili mayonnaise นะคะ แล้วก็จะมีงาค่ะงาขาวคั่วนะคะ อันนี้แบรนด์อะไรไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็จะมี นี่ค่ะ ตัวขิงดองนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็จะมีซอสศรีราชานะคะ อันนี้ จริงๆมารีซื้ออีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาหยิบแบบผิดมาให้ แล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นค่ะทุกคนนี่นะคะข้าวญี่ปุ่นหุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือวัตถุดิบของวันนี้นะคะ ข้างหลังนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ ที่อยู่ในครัวมะลิเอง โอเค เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าวิธีทำของเราเนี่ยทำง่ายแค่ไหน แล้วก็รสชาติของเขาจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมทุกอย่างนะคะ ลงในอ่างผสมนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนลืมอีกแล้วลืมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะใส่เจ้าตัวซอสซอยซอสนี้ด้วยนะคะของคิโคแมนนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เจ้า corn syrup นะคะน้ำเชื่อมข้าวโพดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนิดนึงด้วยเนาะเพื่อให้รสชาติเขาดียิ่งขึ้นนะคะ ชอบลืมจริงๆเลยนะ โอเค วันนี้เราก็จะใส่นะคะ เจ้าตัวแซลมอนลงไปก่อนเลยนะคะ ทุกคนใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราจะใส่นะคะซอยซอสนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ทุกคน ให้เขามีกลิ่นของตัวซอยซอสนิดนึงนะคะ โอเค และเราก็จะใส่นะคะ ทุกคนน้ำมันงานั่นเองนะคะ น้ำมันงาตัวนี้นะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ โอเค ลิจะใส่ลงไปประมาณ ช้อนครึ่งนะคะ ทัพพีช้อนทัพพีนี้นะ แล้วก็มะลิจะใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดหนึ่งนะคะไม่ต้องเยอะนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่ ซอสพริกศรีราชาของเรานั่นเองนะคะนี่นะคะ ซอสพริกศรีราชานะคะใส่ลงไปนิดหนึ่งประมาณ เท่านี้นะคะ อ่ะใส่ลงไปอีกว่าโอเคเท่านี้เนาะ และเราก็จะใส่เจ้าตัวมายองเนสนะคะตัวนี้ มายองเนสพริกนั่นเองนะคะมายองเนสนี่ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะเพราะว่า ทำให้เขาเข้มข้น โอเค แล้วเราก็มาผสมกันเลยดีกว่าค่ะนี่ ผสมกันแบบนี้นะคะ หอมจังเลยค่ะทุกคน หอมน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง อร่อย หลังจากที่เราผสมอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเอาสาหร่ายนี้นะคะ ฉีกขยำเหมือนเดิมค่ะขยำเหมือนตอนที่เราทำมูซาบินั่นนะคะ โรยไปบนตัวข้าวนะคะทุกคนขยำแล้วก็โรยไปบนข้าวจริงๆอ่ะใช้เป็นสาหร่ายที่เขาฉีกแล้วเรียบร้อยก็ได้นะคะมันจะได้ดูแบบน่ากินมากแต่ว่ามาลิไม่มีนะคะมาลิมีแค่นี้ก็เลย ทำอันนี้ดีกว่าเนาะนี่มาลิก็จะโรยไปบนข้าวแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะง่ายๆมากเลยแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตักเจ้าตัวแซลมอนนะคะราดไปเลยค่ะ นี่ ราดไปแบบนี้น่ากินมากดูสิคะ ราดไปแบบนี้เลยนะคะนี่ หลังจากที่เราราดเจ้าตัวแซลมอนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาเอาขิงดองนะคะทุกคนขิงดองเนี่ยเราจะกินเพื่อตัดความเลี่ยนนะคะเหมือนกับเรากินซูชิอะค่ะทุกคนในระหว่างที่เรา ทานนะคะเราจะทานคู่กับเจ้าตัว วาซาบิด้วยก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเลยมะลิอย่างมะลิเนี่ยมะลิชอบมากเลยบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบนะคะก็จะนำขิงนะคะมาใส่ตรงด้าน ข้างจานอย่างนี้เลยนะคะตามใจชอบเลยนะคะมะลิก็ชอบขิงมากก็ใส่เยอะหน่อยละกันนี่ประมาณนี้นะ โรย ด้วยต้นหอม อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ เจ้าตัว corn syrup ไม่เป็นไรลืมที่ลืมอย่างนี้ละค่ะปกติ เราโรยด้วยต้นหอมแล้วก็จะโรยอีกครั้งด้วยงานะคะทุกคน ดูน่าทานมากๆเลย น่าทานกว่าครั้งที่แล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ โปกี้โบนั่นเองนะคะแซลมอนโปกี้โบของมะลินะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทานกันเลยนะคะ ว่ารสชาติของเขาเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือหน้าตาของโปกี้โบที่มะลิได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็เช่นเคยค่ะมะลิก็จะมีชุบะชุบนะคะ drink เป็นน้ำส้มโซดานั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าโปกี้โบนี่ที่มะลิทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะอร่อยหรือเปล่านะคะทุกคน ก็ปกติมะลิสั่งมากินนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่เคยทำเองเลยครั้งแรกในการทำโปกี้โบซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เรามีเจ้าตัวแซลมอน แล้วก็มีน้ำมันงานะคะ มี soy sauce มีข้าวซูชินะคะ มายองเนสนะคะ เราก็สามารถ mix กัน แล้วก็มีซอสศรีราชาด้วยนะคะ แล้วก็ทำออกมาเป็นโปกี้บอลง่ายๆ อย่างนี้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วมะลิจะใส่ อะโวคาโดด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้อะโวคาโดที่มะลิซื้อมามันเน่านะคะ มันสีดำไม่สวยก็เลยไม่ใส่นะคะ โอเค เรามาทานเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ ทุกคน คำแรกเนี่ยมะลิจะทานโดยไม่ ทานกับวาซาบินะคะ ปกติมะลิจะชอบทานวาซาบิด้วย จะทานเพียวๆนะคะ แล้วก็จะใส่ขิงลงไปนิดนึงอย่างนี้ นี่นะคะ ดีมาก เดี๋ยวจะบอกทุกคนว่ารสชาติเขาจะเหมือนซูชิอะค่ะ ซูชิที่เป็นพวกมากิที่เป็นซอสมายองเนสที่เผ็ดๆนิดๆนะคะเขาจะรสชาติอย่างนั้นเลยนะคะทุกคน เนี่ย อารมณ์เหมือนเรากินซูชิแต่ว่าอยู่ในชามที่ใหญ่กว่า ไม่ได้เป็นคำๆบางคนกินซูชิเป็นคำๆอ่ะ มันไม่สะใจนะคะ ก็เลยโปเกโบนะคะ ออกมา น่าจะประมาณนั้นมากกว่า เพราะว่า กินแล้วอิ่มกว่า ทานแล้วอิ่มกว่านะคะ โอ้ นี่น้ำส้มซ่าๆของเรา จากชุบชุบนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ มะลิเคยรีวิวไปแล้วนะคะ รสชาติเขาดีมาก อร่อยมาก วันนี้ก็เลยต้องซื้อซ้ำมากินนะคะ อยากจะบอกว่า จะกินคำต่อไปมะลิจะทานกับวาซาบินะคะทุกคน จะเอาวาซาบิน่ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่มะลิจะใส่ วาซาบิลงไปนิดนึงอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน เราก็จะกินกันเลย
ว้าว
อร่อยมาก แซลมอนฉ่ำๆมันดีมากทุกคน จริงๆมันไม่รู้จักเลยนะคะว่าเมนูนี้มันคืออะไร ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย พอมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ เห็นเขาขายก็เลยแบบ เอ๊ะ สงสัยมันคืออะไรโปกี้โบล แล้วก็จะมีบางเมนูนะคะ ที่เขาจะเป็นแบบให้เราเลือกเป็น chicken ก็ได้นะคะ เป็นเทอริยากิ chicken แล้วก็จะมีพวกถั่วพวกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกสับปะรด mango อะไรอย่างเงี้ย ใส่ลงไปด้วย แต่ว่าวันนี้ แต่โปกี้โบที่มะลิชอบที่สุดก็คือโปกี้โบที่เป็นแซลมอนกับทูน่านะคะ โดยที่ไม่ใส่ถั่ว <laughs> ไม่ชอบทานถั่วแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ อะโวคาโดลงไปด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราอะโวคาโดเราเสีย มันดำก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ชิมคำต่อไปกันเลยดีกว่า มันดีมาก แล้วฉันยังไม่ได้ทานข้าวอ่ะ แล้วฉันก็ทำกินอ่ะ อร่อยมาก จับใจจูเวอร์ จะเป็นอาหารหลักก็ได้นะ หรือว่า จะเป็นแบบทานเล่นก็ได้ มีประโยชน์ด้วยนะคะทุกคนสำหรับโปเกโบ ฉันกินไปครึ่งถ้วยแล้วอร่อยมากเธอ อร่อยกว่าไอมูซาบิครั้งที่แล้วอีกอ่ะ มันดีอ่ะ คำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะอยากใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะนัวมากทุกคน แต่แค่นี้ก็นัวไม่ไหวแล้วปะ อ่ะ ขึ้นจมูกอ่ะ โอ๊ย <laughs> sorry เลอค่ามากเลยนะคะ เลอไม่ไหว อยากจะบอกว่าวันนี้อาหารที่ทำเนี่ย ทำง่ายมาก ใช้เวลาไม่นาน ถ้าใครยังไม่เคยลองโปเก้โบนะคะ ลองไปทำหรือว่าถ้าเกิดว่าแถวบ้านมีนะคะ ลองซื้อมาทานนะคะ อร่อยมากมันลิ confirm ไม่ว่าจะร้านไหนทำอร่อย เชื่อสิ เพราะว่ามันทำง่าย แต่อยากจะบอกว่าถ้าทำกินเองตามสูตรที่มะลิได้ทำน่ะ ก็จะรสชาติดีมาก เชื่อว่าจะถูกปากทุกคนแน่ๆ เพราะว่าทั้งมะลิเองแล้วก็แฟนของมะลิเนี่ยก็ชอบเหมือนกัน มะลิจะเป็นคนทานอาหารยากมากๆนะคะทุกคน ถ้าอันไหนมีกลิ่นคาว อันไหนมีรสชาติเค็มไปหวานไปจะติเลย จะไม่ชอบเลย หรือร้านอาหารไหนที่มะลิไปทานแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคมะลิจะคายจากปากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นคน picky มากๆ ซึ่งแฟนมะลิจะบอกไว้ตลอดว่าเธอเป็นคน picky อาหารมากๆเลย เธอเป็นคน picky ทุกอย่างเลยนะ ฉันก็ยอมรับว่าฉันเป็นคน picky เพราะว่าเป็นคนที่เวลาเรารู้สึกว่าเสียตังค์ไปแล้วเสียเงินไปแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแม้กระทั่งอาหารนะคะทุกคนหรือของที่มะลิใช้เองนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามินครีมบำรุงหรือว่าจะเป็นพวกอะไรต่างๆเครื่องแต่งหน้าต่างๆหรือว่าเครื่องของใช้ต่างๆถ้ามันไม่ดีมะลิไม่ซื้อนะคะอันไหนที่ดูกระป๋องกระแป้งมะลิจะไม่ซื้ออาจจะซื้อมันลองแค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นพอรู้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ซื้ออีกเลยไม่เอาอีกเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นโปกี้โบไปลองทำกันค่ะทุกคนมันดีมากนะอร่อยมากมะลิก็จะให้คะแนนนะคะสำหรับโปกี้โบจานนี้นะคะ10 คะแนนเลยค่ะทุกคนเต็ม10ไปเลยเพราะว่าอร่อยมากฝีมือตัวเองด้วยไม่ได้จะยอตัวเองแล้วแต่ว่าทำอร่อยมากๆทำดีกว่ารอบที่แล้วอีกก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะไปทำตามแล้วก็รสชาติจะออกมาดีนะคะทุกคนก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนหมดเวลาลงแล้วของมะลินะคะก็จะ ขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอของมะลิในวันนี้นะคะแล้วก็ครั้งต่อไปครั้งหน้ามะลิจะมารีวิวอะไรหรือว่าจะมาทำอะไรลองกินอะไรให้ท่านผู้ชมดูนะคะก็กรุณาติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ notification เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้เด้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Monster kill.